สวัสดีค่ะทุกคนเห็นหน้าดิวขาวๆใสๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วดิวก็มีปัญหาที่หน้าดิวเหมือนกันค่ะ ช่วงที่ดิวอยู่ดูไบเนี่ยอยากจะบอกว่ามีปัญหาหนักมากทั้งเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแถมแห้งอีกด้วย แล้วก็มีสิวผดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่นี่เลยค่ะดิวมีขวดนี้ค่ะวอร์ด้าเซรั่มจักรพรรดิค่ะ ขวดนี้นะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยจริงๆ แล้วก็มาค่ะเดี๋ยวดิวจะใช้ให้ทุกคนดูนะคะ สามารถใช้ได้เยอะๆเลยบีบได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ชโลมทั่วใบหน้าของเราค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวดิวจะทาให้ดูค่ะ แต้ม 5 จุดนะคะ ทั่วใบหน้าค่ะ แล้วก็ทาแบบเยอะๆชโลมได้เลย เพราะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาช่วยเรื่องควบคุมความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเรา แล้วก็ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ปัญหาสิวด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราซื้อนะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ 1,990 บาทนะคะ แถมของแถมให้เราแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ มา นี่ค่ะ พอชุ่มชื้นแล้วแค่นี้นะคะ เราก็มั่นใจได้ว่าผิวหน้าเรามันจะดีนะคะสำหรับสาวๆคนไหนหรือใครที่ยังไม่เคยลองนะคะดิวฝากด้วยนะคะวอร์ด้าเซรั่มจักรพรรดิขวดนี้ค่ะ